สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่ในเทปพิเศษของช่องเรานะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่านานๆทีจะมีการลงเทปพิเศษ เป็นการพูดคุยที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราลงในช่องของเราเลย แต่อีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องแจ้งทุกคนทราบก็คือคลิปนี้จะลง 2 ช่องนั่นเองเนาะ ช่องแรกก็คือช่อง Infinity Y ที่ผมทำเกี่ยวกับอนิเมะ ส่วนอีกช่องนึงก็จะเป็นช่องส่วนตัวของผมนั่นเองนะครับ สำหรับเทปเนื้อหาพิเศษวันนี้ที่ผมจะมานำเสนอทุกคนได้รู้กันนั่นก็คือการรีวิวนิยายวายหรือบ่นนิยายที่เราไม่ได้ทำกันมานานแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าการบ่นนิยายของเราครั้งนี้ก็คือการกลับมาบ่นนิยายที่ห่างหายแล้วก็คิดถึง ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าในช่วงเวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้กลับไปอ่านนิยายที่ตัวเองรักและก็คิดถึงอย่างหนำใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามที่เคยมีและออกมาตามสำนักพิมพ์ต่างๆ เราทำการกว้านซื้อให้หมดทุกเรื่องแล้วก็นำมาอ่าน เราไม่ได้ซื้อแบบเป็นเล่มมาอ่านนะครับ เราทำการซื้อจากแอปพลิเคชัน MEB นั่นเองนะครับ นั่นก็คือแอปพลิเคชันที่มีการอ่านนิยายแบบบนแพลตฟอร์มออนไลน์ หรืออ่านนิยายแบบอีบุ๊กนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะไม่ใช่การอ่านหนังสือที่แบบเป็นเล่ม แต่เป็นการอ่านหนังสือบนโทรศัพท์หรือ iPad หรืออะไรก็ได้ต่างๆนานาที่เราสามารถเข้าไปหาเชื่อมต่อที่แอปพลิเคชันนั้นได้นะครับ บอกไว้ก่อนเราไม่ได้ขายตรง เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรา แต่เราก็อยากจะนำเสนอเนาะ และสำหรับนิยายที่เราจะมาบ่นวันนี้ก็คือเรื่องวันดีวิทยา ซึ่งเราได้ทำการซื้อมาอ่านแบบอีบุ๊กนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าราคาก็จะถูกลงมาจากตัวเล่มหนังสือที่เป็นแบบข้างหลังลงมานิดนึง แต่ก็ถือว่ามันเป็นการอ่านหนังสือที่เป็นทรัพย์สินของเราที่อยู่ในโทรศัพท์นั่นเองเนาะ ซึ่งใครมี iPad ก็สามารถซื้อมาอ่านใน iPad ได้ แต่นั่นแหละแอปเดียวมันลิงก์ได้กันได้หลายอย่างเนาะ ก็ซึ่งเรื่องวันดีวิทยาเนี่ยแต่งโดยคุณณัฐกรนั่นเองนะครับ บอกเลยว่านามปากกานี้หลายคนก็อาจจะคุ้นกันดีว่า อ๋อ คนนี้นี่เองที่เคยแต่งเรื่องชมเชย คนนี้นี่เองที่เคยแต่งเรื่องดั่งกัสกรในม่านหมอกหรืออะไรต่างๆนานาที่กำลังจะเป็นกระแส ซึ่งบอกได้เลยว่าเรื่องวันดีวิทยาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทางค่ายไหนค่ายหนึ่งได้ซื้อลิขสิทธิ์และจะถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์แล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าใครที่อยากจะดูเนื้อเรื่องหรือใครที่อยากจะอ่านไว้ก่อน ดักไว้ก่อนที่ซีรีส์จะมาแนะนำเรื่องนี้นะครับ ซึ่งเรื่องวันดีวิทยาเนี่ยได้ถูกตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ Deep Publishing นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเป็นสำนักพิมพ์วายอีกสำนักพิมพ์หนึ่งที่ผลิตนิยายวายออกมาเยอะมาก และนิยายจากสำนักพิมพ์นี้เนี่ยถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปสร้างเป็นซีรีส์หลายเรื่องมากนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องวันดีวิทยาเนี่ยในราคาปกเขาขายอยู่ที่ราคาเล่มละ 350 บาท แต่ผมซื้อฉบับอีบุ๊กมาในราคา 290 กว่าบาทนะครับ ก็คือจะถูกลดหลั่นลงมาประมาณนิดนึง ซึ่งจำนวนหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 193 หน้า ถ้าเกิดตั้งใจอ่านเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาแค่ 1 วันเท่านั้นที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้จบ อย่างเช่นผมใช้เวลา 6 ชั่วโมงในการอ่านนิยายเรื่องนี้จบทั้งเล่มนั่นเองนะครับ ซึ่งหนังสือเรื่องวันดีวิทยาเนี่ยก็เป็น bestseller หรือเป็นหนังสือขายดีในแอปพลิเคชัน MEB นั่นเองนะครับ และยังเป็นนิยายอยู่ในหมวด Boy Love หรือ วายนั่นเอง ใครที่เป็นสายวายเนี่ยก็น่าจะชื่นชอบนะครับ เนื้อเรื่องของเขาเนี่ยก็จะประมาณว่ามีคุณหมอคนหนึ่งอกหักจากการไปสารภาพรักกับคนที่ตัวเองแอบชอบมานาน แล้วจู่ๆคุณหมอคนนั้นเนี่ยก็ถูกปฏิเสธเนาะ ก็คือคุณหมอคนนั้นก็คือพี่หมอวันดีของเรานั่นเอง พี่หมอวันดีของเราก็คือคนนี้นั่นเองนะครับ คนที่ใส่เสื้อฮูดสีดำนั่นเอง ในระหว่างที่เขาแอบชอบเนี่ยเขาก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวทำตัวเรียบร้อย เพราะว่าเขาคิดมาตลอดว่าคนที่เขาแอบชอบเนี่ยชอบคนเรียบร้อย สุภาพ แล้วก็ถ่อมเนื้อถ่อมตัว แล้วก็เป็นคนบริสุทธิ์นั่นเองเนาะ จนกระทั่งวันหนึ่งที่เขาตัดสินใจไปบอกรักหรือสารภาพรักออกไปเนี่ยทำให้เขาได้รู้ว่าผู้ชายที่เขาแอบชอบเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่เขาหวัง แล้วก็ปฏิเสธเขา มันก็ทำให้เขาเนี่ยอกหักจนต้องเรียกเพื่อนเนี่ยไป ย้อมใจที่ร้านเหล้านั่นเอง ซึ่งอีพี่หมอวันดีเนี่ยก็ไปกินเหล้ากินอะไรจนแบบจนเมาอ่ะจนกระทั่งกลับมาที่คอนโดเขาก็ได้ไปซื้ออะไรในซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองเนาะก็คือเมาอยู่แต่ก็เดินไปซื้อของอย่างนี้เนาะจนกระทั่งได้มาเจอกับน้องยักษ์ของเราก็คือพระเอกนั่นเอง พระเอกของเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่ายักษ์ยักษ์เนี่ยเป็นนักมวยค่ายดังค่ายหนึ่งนั่นเองที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมีชื่อเสียงแล้วก็เพิ่งขึ้นชกมาหมาดๆซึ่งในตอนนี้เนี่ยคิดสภาพตามนะครับว่าน้องยักษ์ที่เพิ่งขึ้นชกมาหมาดๆในสภาพที่หัวคิ้วแตกมีแผลช้ำฟกช้ำไปตามตัวแต่ก็ยังหล่อเหลาแล้วก็หุ่นดีมีรอยสัก เดินไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปเจอกับพี่วันดี ซึ่งอีพี่วันดีเนี่ยก็เมาหัวดาหัวน้ำหัวแตกเมาแบบเมาไม่รู้จะพูดยังไงแล้วน้องยักษ์นะก็ใช้ชีวิตของเขาไปเลยก็คือไม่ได้สนใจอะไรแต่อีพี่วันดีเนี่ยพอมาเห็นน้องยักษ์เดินเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ปะนางก็คิดเลยว่าในเมื่อเราเป็นคนดีแล้วเขาไม่ชอบเรา งั้นเราก็จะหาผัวที่มันเลวๆผัวที่มีรูปร่างแบบเป็นนักเลงอันธพาลมาเฟียได้ยิ่งดีไม่เอาแล้วผัวคนดีไม่เอาแล้วไม่เป็นแล้วคนดีฉันจะเอาผัวที่เป็นคนเลวเป็นอันธพาลซึ่งในตอนนั้นอีน้องยักษ์ก็เป็นแบบที่พี่วันดีกำลังฝันถึงและกำลังมองหาพอดีซึ่งอีน้องยักษ์เนี่ยมีมาดที่แบบเหมือนเด็กอันธพาลเหมือนแบบเหมือนมาเฟียอย่างเงี้ยเดินเข้ามาในร้านอีพี่วันดีก็ถูกใจเลยแล้วก็เลยดีลกับน้องซึ่งการดีลของพี่วันดีเนี่ยก็คือการเดินเข้าไปแล้วไปหยิบถุงยางแล้วบอกว่าจ่ายให้ฉันด้วยวางไว้เคาน์เตอร์แล้วก็เดินออกจากร้านไปซึ่งอีน้องยักษ์ก็คืองงว่า ฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอะไรนะเดี๋ยวตะกี้พี่เขาเมาแล้วพี่เขาก็มาจับถุงยางแล้วก็บอกให้จ่ายให้หน่อยแล้วก็เดินออกไป อ่ะสรุปก็คือน้องยักษ์ก็ต้องได้จ่ายให้ด้วยความที่เขาเป็นคนดีเขาก็จ่ายค่าถุงยางให้จนกระทั่งออกมาอีพี่วันดีก็นั่นแหละตาม step เลยทั้งยั่วยวนทั้งร้องไห้ตัดพ้อว่าทำไมคนที่ตัวเองไปสารภาพรักมาถึงไม่ชอบทำไมตัวเองเป็นคนดีแล้วเขาถึงไม่ชอบ อีน้องยักษ์ที่ด้วยความเป็นคนดีแล้วก็งงว่าเดี๋ยวตอนนี้กูกำลังเจอเรื่องอะไรอยู่ก็งงแต่สุดท้ายก็ยอมแบกพี่วันดีขึ้นไปบนคอนโดและเรื่องราวมันก็บาระบึ้มซึมบัมบาระเฮกันอยู่บนห้องนั่นเองเนาะซึ่งบอกได้เลยว่าคืนนั้นเป็นครั้งแรกของพี่วันดีนั่นเองเรียกได้ว่าอีพี่วันดีเนี่ยเป็นคนขี้อ่อยหื่นแต่พี่เขายังไม่เคยนี่คือครั้งแรกนี่คือครั้งแรกของพี่เขาซึ่งอีน้องยักษ์ก็รู้ตัวว่านี่กูกำลังขืนใจหรือเปล่ากูกำลังขืนใจคนคนหนึ่งที่เพิ่งเคยมีเซ็กหรือเปล่า แต่อีพี่วันดีก็ชอบไงอีพี่วันดีก็ชอบพี่วันดีเนี่ยเป็นคนที่ชอบเซ็กที่รุนแรงมากจากที่อ่านมาในตอนแรกนะที่เขาได้มีอะไรกันใช่ฟังไม่ผิดที่พูดมาตะกี้ก็คือเขามีเซ็กกันตั้งแต่ตอนแรกของนิยายเลยซึ่งอีน้องยักษ์เนี่ยก็เผลอไผลไปจนได้แล้วก็มีเซ็กกันในที่สุดตื่นเช้ามาเนี่ยนางก็งุนงงว่าแบบเอ๊ะเจอเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะเอ๊ะ แต่อีพี่วันดีก็จำได้ไงว่าตัวเองไปยั่วเด็กไว้แล้วเด็กคนนั้นก็หล่อเหลาบาดใจมากสเปคมากอย่างนั้นอย่างนี้แบบ feel อันธพาลชอบอะไรเงี้ยดูดุเถื่อนดิบดูร้ายชอบอีพี่วันดีชอบ ส่วนอีน้องยักษ์เนี่ยก็รู้สึกผิดนั่นเองเนาะก็กลับมาบ้านแล้วก็มานั่งคิดว่าเออเราข่มขืนเขาหรือเปล่าวะหรือเขาเมาแล้วเขาแบบเขาไม่รู้เรื่องว่าเขายั่วเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเขาตื่นมาแล้วเขาพบว่าตัวเองเสียซิงเขาจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยอีน้องยักษ์เป็นคนดีมากอ่านมาถึงตรงนี้จะรู้ว่าอีน้องยักษ์เป็นคนดีมากซึ่งอีน้องยักษ์เนี่ยก็ได้ไปปรึกษากับพี่โอเยะพี่โอเยะก็คือพี่ชายของยักษ์นั่นเองซึ่งชื่อเต็มของยักษ์เนี่ยก็คือยอยักษ์พี่ชายมีชื่อว่าโอเยะนั่นเองซึ่งอีพี่เยะเนี่ยก็รับคำปรึกษาว่าแบบ เออเขายั่วมึงหรือเปล่าล่ะแล้วเขารู้ตัวหรือเปล่าล่ะเขาเต็มใจหรือเปล่าล่ะอีน้องยักษ์ก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่าเออทั้งสองคนก็ต่างฝ่ายต่างเต็มใจกันแต่พออีพี่เยะรู้ว่าคนที่อีน้องยักษ์ไปปั้มมาเนี่ยยังซิงอยู่และเหมือนอีน้องยักษ์ไปขืนใจเขาเนี่ยก็บอกให้อีน้องยักษ์ไปขอโทษและก็เป็นเรื่องเป็นราวทำให้อีน้องยักษ์เนี่ยตามไปซื้อดอกไม้ไปขอโทษพี่วันดีถึงโรงพยาบาลซึ่งต้องขอย้อนเล่าไปก่อนว่าทำไมน้องยักษ์ถึงรู้ว่าพี่วันดีเนี่ยทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้อะไรอย่างนี้ก็คือในตอนที่พี่วันดีกำลังยั่วยวนน้องยักษ์อยู่หน้าคอนโดเนี่ยก็คืออีน้องยักษ์เห็นป้ายของครอว่าคุณหมอวันดีโรงพยาบาลจุดๆๆๆอีน้องยักษ์จำได้ก็เลยไปขอโทษที่โรงพยาบาลและเรื่องราวมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆจนกระทั่งอีพี่วันดีเนี่ยมารู้ตัวว่า ชอบน้องยักษ์เข้าให้แล้ว แต่ความสัมพันธ์ของเขาก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่วับหวามหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีอะไรมาจำกัดความ แต่มีคำว่า benefit เติมท้าย ซึ่งอีพี่วันดีเนี่ยก็ได้มารู้ว่าน้องยักษ์เนี่ยมีคนที่ชอบอยู่แล้ว มีคนในใจอยู่แล้วนั่นก็คือแต้มรัก แต้มรักเนี่ยเป็นหนุ่มน้อยน่ารักเรียบร้อย ซึ่งตรงกันข้ามกับอีพี่วันดีที่เป็นคนขี้หื่นซึ่งน้องยักษ์เนี่ยเป็นคนชอบคนเรียบร้อย ก็ตอนนั้นน้องยักษ์กำลังแอบชอบน้องแต้มรักอยู่นั่นเอง ซึ่งพออีพี่วันดีรู้ว่าเด็กยักษ์ของตัวเองเนี่ยมีคนแอบชอบแล้วก็คิดต่างๆ นานาว่าฉันจะหาอะไรมามัดใจเด็กดีให้เด็กไม่หนีไปจากฉันอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นคู่นอนกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งอีพี่วันดีได้มาเจอกับชุดนอนไม่ได้นอนที่เป็นสไตล์ชุดเมดลูกไม้อะไรต่างๆ นานา ซึ่งหลายๆ คนก็จะได้เห็นรูปนั้น ซึ่งเราจะแปะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นั่นเองเนาะว่าตอนที่อีพี่วันดีใส่ชุดเมดยั่วน้องยักษ์เป็นยังไงนั่นเองเนาะซึ่งเรื่องราวของมันก็จะทำได้ว่ามันเป็นการดำเนินเรื่องที่สนุกมาก ทั้งสุขเศร้าทุกข์ ปนกันไปความรักหวานแหววบอกเลยว่าพระเอกของเราคลั่งรักมาก หลังจากที่ได้รักอีพี่วันดีนะคลั่งรักมาก ใครที่ชอบพระเอกแบบจะว่าเรียบร้อยก็เรียบร้อย จะว่าสุภาพก็สุภาพ แต่พอเรื่องบนเตียงกับดุเดือด แนะนำให้ไปอ่านเรื่องนี้นั่นก็คือวันดีวิทยานั่นเองนะครับ เป็นนิยายอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะแนะนำทุกคนได้ไปอ่านกัน เรียกได้ว่าเหมาะสมและสมควรแล้วที่นิยายเรื่องนี้จะได้รับโอกาสให้ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์ต่อไปให้ทุกคนได้ดูเป็นแบบบนจอภาพมันนะถามว่าการดำเนินเรื่องของเรื่องนี้ดีไหมก็คือดีมาก ภาษาก็คือใช้อ่านเข้าใจง่ายเลยนักเขียนเรียบเรียงภาษามาได้ดีมาก และวรรณศิลป์ที่ใช้ก็ไม่ได้เข้าใจยากแล้วก็ไม่ได้เข้าใจง่าย มันอยู่ในระดับปานกลางพอดี อยู่ในที่ณที่รู้กันว่าโอเคเราอ่านเข้าใจ ส่วน NC เรื่องนี้ก็นับได้ว่ามีอยู่เยอะพอสมควร เรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีอะไรมาจำกัดความ แต่มีคำว่า benefit ลงท้ายเนี่ยย่อมต้องมีเรื่องบนเตียงเยอะพอสมควรนั่นเองเนาะ เรียกได้ว่าอีน้องยักษ์กับอีพี่วันดีของเราเนี่ยก็เสียตัวให้กันหลายครั้งพอสมควรเนาะ เอาเป็นว่าบ่นนิยายของเราเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากเราก็มาบ่นเนื้อเรื่องให้ฟังว่ามันน่าอ่านตรงไหนเนื้อเรื่องยังไงทำไมถึงต้องไปอ่าน ใครที่ชอบพระเอกนักมวยที่หน่อมแนมนิดนึง แต่พอเรื่องบนเตียงกับดุเดือดไปอ่านเรื่องนี้ ใครที่ชอบนายเอกที่เหมือนจะเรียบร้อย เหมือนจะสุภาพ แต่ภายในก็คือกับขี้หื่นแล้วก็เซ็กซี่ยั่วยวนเก่งมากยั่วยวนน้องยักษ์เก่งมาก ก็ไปอ่านนิยายเรื่องนี้ เรื่องวันดีวิทยาอ่านได้ทั้งแบบเป็นหนังสือราคา 350 บาท ราคาปก หรือใครที่อยากจะอ่านเป็นแบบฉบับอีบุ๊กก็ไปซื้อได้ที่แอปพลิเคชัน MEB ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งราคาของมันเนี่ยก็น่าจะลดหลั่นลงมาเหลือ 290 หรือว่า 9 อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเขียนโดยคุณณัฐกรเรียกได้ว่านามปากกาเนี่ยก็การันตีอยู่แล้วว่าเขาเขียนนิยายอะไรมามากมายให้เราได้อ่านแล้วก็การันตีคุณภาพไม่งั้นมันจะขึ้นว่า bestseller หรือหนังสือขายดีบนเว็บหรือ ประมาณนี้เอาละครับก็เทปพิเศษของเราก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้แหละเอาเป็นว่าใครที่อยากจะให้เรามารีวิวอย่างนี้บ่อยๆก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปรีวิวหรือคลิปอะไรต่างๆทุกคนจะได้กดเข้ามาดูอย่างทันท่วงทีนั่นเองเนาะเอาเป็นว่ามันเป็นกำลังใจให้ผมให้ทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปเรื่อยๆจะพยายามมาทำต่อไปเรื่อยๆเรียกได้ว่าเดี๋ยวจะพยายามนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ